ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ อินจะพูดถึงเรื่องกาลสมุฏฐานนะคะ กาลสมุฏฐานอย่างที่บอกเนี่ยคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยอะค่ะ จะอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องหารสามลงตัว พอมาดูเรื่องเวลาก็ต้องหารสามลงตัวเหมือนกัน ก็คือ อันนี้เรามองให้เป็นหน้าปัดนาฬิกานะคะ หกโมง สิบโมง แล้วก็บ่ายสองโมงนะคะ ก็คือเวลาหนึ่งรอบหนึ่งวงกลมเนี่ยจะสิบสองชั่วโมงถูกปะคะบอกเอาสามมาหารคืออะไร ก็จะได้เป็นช่วงเวลาละสี่ชั่วโมง ก็คือหกถึงสิบเนี่ยก็สี่ชั่วโมง สิบโมงถึงบ่ายสองก็สี่ชั่วโมง บ่ายสองถึงหกโมงเย็นก็สี่ชั่วโมง อันนี้เราเรียกว่าการกลางวัน ส่วนการกลางคืนเป็นยังไงคะ ก็หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มถึงตีสอง แล้วก็ตีสองถึงหกโมงเช้า อันนี้เรียกว่าการกลางคืนนะคะ ซึ่งเรามาดูกันว่าช่วงเวลาไหนตัวอะไรกระทำนะคะ อย่างหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าหรือหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะ ก็เป็นเวลาของเสมหะที่จะกระทำนะคะ ให้เกิดโทษนะคะ ต่อมาช่วงสิบโมงเช้าถึงบ่ายสองสำหรับการกลางวัน หรือสี่ทุ่มถึงตีสองสำหรับการกลางคืน ก็เป็นเวลาที่ปิตตะจะกระทำโทษนะคะ ให้เกิดปัญหาความเจ็บป่วยนะคะ ต่อมาการที่สามตอนเช้าก็คือบ่ายสองถึงหกโมงเย็นหรือการที่สามกลางคืนก็คือตีสองถึงหกโมงเช้า อันนี้จะเป็นช่วงเวลาของวาตะที่จะกระทำโทษให้เกิดปัญหานะคะ ก็สำหรับกาลสมุฏฐานก็ง่ายๆอย่างนี้นะคะ เอานาฬิกามาแบ่งนะคะ แบ่งคือเป็นตัว y นะคะ ตัว y ง่ายเนาะ เนี่ยก็หกถึงสิบ สิบถึงสอง สองถึงหก อันนี้ง่ายๆ แบ่งง่ายๆ แล้วก็เสมหะปิตะวาตะก็ไล่กันไปนะคะ อันนี้ก็จบแล้วสำหรับกาลสมุฏฐาน ถ้าสงสัยก็โพสต์คำถามไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ